ผมได้รับซองจดหมายสีดำเมื่อวาน ไม่มีชื่อผู้ส่ง ผู้กองพฤกษ์นายตำรวจหนุ่มผู้ยึดมั่นในหลักฐานและเหตุผลกำลังยืนสำรวจห้องครัวของศาลาการเปรียญ ที่บัดนี้ดูราวกับถูกพายุหมุนเข้าถล่ม ผักสดที่เพิ่งซื้อมาเมื่อเช้า หายไปเกือบหมดเลยครับผู้กอง หลวงตาบุญ เจ้าอาวาสวัดป่าสัก วัยเจ็ดสิบกว่าปี พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง ใบหน้าเหี่ยวย่นของท่านเต็มไปด้วยความกังวล ข้าวสารก็หายไปหลายกระสอบ น้ำดื่มก็พร่อมไปเยอะแยะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ มันเกิดขึ้นมาเป็นเดือนแล้ว ผู้กองพฤกษ์ขมวดคิ้ว นี่เป็นคดีที่แปลกประหลาดที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมา ชาวบ้านและพระลูกวัดต่างเชื่อว่าเป็นฝีมือของผีป่า หรือสัมภเวสีที่มาขอส่วนบุญ แต่สำหรับผู้กองพฤกษ์แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้มีคำอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์เสมอ หลวงตาแน่ใจนะครับว่าไม่มีใครแอบเข้ามาในวัด ผู้กองพฤกษ์ถาม พลางใช้ไฟฉายส่องสำรวจรอบห้องครัวอย่างละเอียด เขาพยายามหาหลักฐานการงัดแงะ หรือร่องรอยเท้าคน แต่ก็ไม่พบสิ่งใดเลย แน่ใจสิโยม หลวงตาตอบ ประตูทุกบานก็ปิดสนิทดี ยิ่งกลางคืนยิ่งไม่มีใครกล้าเข้ามาหรอกโยม เหตุการณ์ประหลาดในวัดป่าสักเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณสองเดือนก่อน แรกเริ่มเดิมทีก็เป็นเพียงข้าวของเล็กๆน้อยๆที่หายไปจากห้องครัว หรืออาหารที่เตรียมไว้สำหรับพระสงฆ์ในตอนเช้าที่ลดน้อยลงผิดปกติ ทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องของสัตว์ป่า หรือไม่ก็เป็นฝีมือของเด็กวัดที่แอบกิน แต่เมื่อเหตุการณ์เริ่มถี่ขึ้น และปริมาณอาหารที่หายไปก็มากขึ้นเรื่อยๆ จนผิดสังเกต ความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับก็เริ่มเข้าครอบงำชาวบ้าน นอกจากอาหารที่หายไปแล้ว ยังมีรายงานเรื่องของเคลื่อนที่เอง พระลูกวัดบางรูปเล่าว่าเห็นบาตรพระขยับเองได้ หรือพัดลมตั้งพื้นหมุนเองโดยไม่มีใครเปิด บางคนถึงกับได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ในศาลาการเปรียญในยามวิกาลทั้งที่ไม่มีใครอยู่ ผู้กองพฤกษ์ตัดสินใจตั้งทีมสืบสวนเล็กๆ โดยมีจ่าสมศักดิ์ลูกน้องคนสนิทผู้ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางเช่นกันเป็นผู้ช่วย พวกเขาติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบซ่อนตามจุดต่างๆในวัด โดยเฉพาะในห้องครัวและศาลาการเปรียญ คืนแรกของการเฝ้าระวัง คืนนั้นดวงจันทร์ถูกกลืนหายไปในม่านเมฆหนา ทิ้งให้วัดป่าสักจมดิ่งอยู่ในความมืดมิด มีเพียงแสงไฟริบหรี่จากกุฏิพระบางรูปเท่านั้นที่พอจะบอกทางได้ ผู้ปองพฤกษ์และจ่าสมศักดิ์นั่งประจำที่หน้าจอมอนิเตอร์ในห้องเก็บของเก่าของวัด ซึ่งถูกดัดแปลงเป็นศูนย์บัญชาการชั่วคราว กาแฟดำแก้วแล้วแก้วถูกยกขึ้นจิบเพื่อขับไล่ความง่วงงุน เวลาล่วงเลยไปจนเกือบตีสอง ไม่มีอะไรผิดปกติ แมลงกลางคืนยังคงส่งเสียงระงม สอดประสานกับเสียงลมพัดใบไม้ไหว ดูเหมือนความสงบจะเข้าครอบครองวัดแห่งนี้ชั่วขณะ ผู้กองครับ ผมว่าเราคงคิดมากไปเองหรือเปล่า จ่าสมศักดิ์เอ่ยขึ้น ดวงตาปรือปรอย บางทีอาจจะเป็นสัตว์ป่าจริงๆ อย่างที่ชาวบ้านว่า ผู้กองพฤกษ์ไม่ตอบ เขาจ้องมองหน้าจออย่างไม่วางตา จู่ๆ ภาพจากกล้องในห้องครัวก็กระตุกเล็กน้อย จากนั้นสิ่งที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอก็ทำให้ทั้งสองคนเบิกตากว้าง เงาร่างหนึ่งเลือนลางราวกับควันไฟ ค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามาในห้องครัว มันดูเหมือนร่างของมนุษย์ แต่กลับไม่มีรายละเอียดใด ๆ ที่ชัดเจน ราวกับเป็นเพียงเงามืดที่ถูกปั้นแต่งขึ้นมา มันไม่ได้เดิน แต่กลับลอยเลื่อนไปมาอย่างช้าๆ เข้าไปใกล้ชั้นวางอาหาร จ่าสมศักดิ์ถึงกับอุทานออกมา เฮ้ย ผู้กอง นั่นมันอะไรกันครับ ผู้กองพฤกษ์รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิต ร่างเงานั้นค่อยๆเอื้อมมือ ถ้าจะเรียกอย่างนั้นได้ ไปยังถุงข้าวสารที่วางอยู่บนพื้น และทันใดนั้น ถุงข้าวสารก็ลอยขึ้นจากพื้น คล้ายกับถูกยกขึ้นด้วยแรงที่มองไม่เห็น พวกเขาเฝ้าดูอย่างเงียบกริบ ร่างเงานั้นเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้าแต่มั่นคง มันยกข้าวสาร ขนมปังแห้ง และน้ำดื่มจำนวนหนึ่ง ก่อนจะลอยกลับออกไปทางเดิม ราวกับไม่เคยมีตัวตน มัน มันทำได้ยังไงครับผู้กอง จ่าสมศักดิ์ถามเสียงสั่น มันเป็นผีจริงๆเหรอครับ ผู้กองพฤกษ์ยังคงอึ้งอยู่ แต่สัญชาตญาณตำรวจของเขากลับทำงาน เขาจะต้องหาคำอธิบายให้ได้ เราต้องตามมันไป ผู้กองพฤกษ์ตัดสินใจ เขากับจ่าสมศักดิ์รีบวิ่งออกจากห้องเก็บของเก่า มุ่งหน้าไปยังห้องครัวด้วยความรวดเร็ว เมื่อถึงห้องครัว พวกเขาพบว่าข้าวของจำนวนหนึ่งหายไปจริงๆ ตามที่เห็นในกล้อง แต่สิ่งที่ทำให้ผู้กองพฤกษ์ประหลาดใจยิ่งกว่า คือไม่มีร่องรอยการงัดแงะประตูหรือหน้าต่างเลย ประตูยังคงปิดสนิทราวกับไม่เคยมีใครผ่านเข้าออก ร่องรอยที่นำไปสู่ปริศนา เช้าวันรุ่งขึ้น ผู้กองพฤกษ์และจ่าสมศักดิ์รีบกลับมายังห้องเก็บของเก่า เพื่อดูภาพจากกล้องวงจรปิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกเขาใช้ฟังก์ชันซูมและกรอภาพช้าเพื่อพยายามหาเบาะแสเพิ่มเติม ดูนี่สิครับผู้กอง จ่าสมศักดิ์ชี้ไปที่มุมหนึ่งของหน้าจอ ตรงพื้นนั่นมันมีอะไรบางอย่างเรืองแสงจางๆ ผู้กองพฤกษ์เพ่งมอง ภาพที่ปรากฏคือจุดเล็กๆสีเขียวอ่อนๆ เรืองแสงอยู่บนพื้นบริเวณที่ร่างเงาลอยผ่านไป มันจางมากจนเกือบมองไม่เห็นหากไม่สังเกตดี เป็นไปได้ไหมครับ ว่านี่คือสารบางอย่างที่มันทิ้งไว้จ่าสมศักดิ์ตั้งข้อสังเกต เป็นไปได้ ผู้กองพฤกษ์พยักหน้าจ่าไปหาชุดตรวจสารเคมีมาให้ผมที เมื่อได้ชุดตรวจสารเคมี ผู้กองพฤกษ์ใช้สำลีก้านเก็บตัวอย่างสารเรืองแสงบนพื้นห้องครัวอย่างระมัดระวัง ผลการตรวจสอบเบื้องต้นออกมาว่า สารดังกล่าวเป็นสารประกอบอินทรีย์บางชนิด แต่ยังไม่สามารถระบุชนิดที่ชัดเจนได้ มันอาจจะเป็นเบาะแสสำคัญ ผู้กองพฤกษ์บอกกับจ่าสมศักดิ์เราต้องตามรอยมันไป เขาพยายามค้นหาเส้นทางที่ร่างเงาลอยออกจากห้องครัว และสิ่งที่น่าประหลาดคือ ร่องรอยสารเรืองแสงนั้นไม่ได้ทอดตัวยาวไปตามผืนดิน แต่กลับลอยขึ้นไปบนอากาศในระดับความสูงประมาณหนึ่ง และมุ่งหน้าไปยังป่าทึบด้านหลังวัด มันบินได้เหรอครับผู้กอง จ่าสมศักดิ์หน้าถอดสี หรือว่ามันเป็นวิญญาณจริงๆเหรอครับ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม เราต้องตามมันไปให้ถึงที่สุด ผู้กองพฤกษ์ยืนกราน เขาคว้าไฟฉายและวิทยุสื่อสาร พร้อมออกเดินทางเข้าสู่ป่าทึบ โดยมีจ่าสมศักดิ์เดินตามไปอย่างลังเล ป่าด้านหลังวัดป่าสักเป็นป่าดิบชื้นที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาจนแสงอาทิตย์ส่องลงมาไม่ถึง ทำให้บรรยากาศมืดสลัวและชื้นแฉะ เสียงสัตว์ป่าร้องเซ็งแซ่ สร้างความรู้สึกวังเวงและน่าขนลุก เขาเดินตามรอยสารเรืองแสงที่ปรากฏขึ้นเป็นจุดๆ ลอยอยู่กลางอากาศอย่างต่อเนื่อง บางครั้งรอยนั้นก็พาเขาปีนขึ้นเนินสูง บางครั้งก็พาลงไปในหุบเขาเล็กๆ มันเป็นเส้นทางที่ยากลำบากและยาวนาน ความจริงที่อยู่เบื้องหลังเงา หลังจากเดินเท้ามาเกือบสองชั่วโมง เขาก็มาถึงบริเวณที่เป็นเหมือนโพรงถ้ำขนาดเล็กที่ซ่อนอยู่ใต้รากไม้ใหญ่ ร่องรอยสารเรืองแสงจางๆนั้นนำพาเข้ามาหยุดอยู่ตรงหน้าโพรงถ้ำแห่งนี้ ผู้กองครับ เราจะเข้าไปจริงๆเหรอครับ จ่าสมศักดิ์ถามเสียงอ่อย เขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจนักกับสถานที่แห่งนี้ เรามาถึงนี่แล้วจะถอยกลับตอนนี้ไม่ได้หรอก ผู้กองพฤกษ์ตอบ เขาเปิดไฟฉายส่องเข้าไปในโพรงถ้ำ ภายในมืดสนิทและเงียบกริบ มีเพียงเสียงหยดน้ำที่ตกกระทบพื้นเป็นระยะระยะ ผู้กองพฤกษ์ก้าวเข้าไปในโพรงถ้ำอย่างระมัดระวัง จ่าสมศักดิ์เดินตามหลังไปติดๆ แสงไฟฉายส่องกระทบกับผนังถ้ำที่เต็มไปด้วยหินงอกหินย้อย กลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นสาบเฉพาะตัวของถ้ำโชยเข้าจมูก เมื่อเดินเข้าไปเรื่อยๆ แสงไฟฉายก็ส่องไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ทั้งคู่ต้องหยุดชะงัก เบื้องหน้าพวกเขาคือกลุ่มของคนหลายคนที่นั่งรวมกันอยู่บนพื้นถ้ำ แสงไฟฉายส่องกระทบใบหน้าของพวกเขาที่ดูซีดเซียว ผอมโซ และมีแววตาที่ว่างเปล่า เสื้อผ้าของเขาขาดวิ่นและสกปรก ข้าวของที่หายไปจากวัดป่าสัก ไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร น้ำดื่ม หรือแม้แต่ผักสด ก็กองรวมกันอยู่ไม่ไกลจากพวกเขา พวกคุณเป็นใครกัน ผู้กองพฤกษ์ถามเสียงเข้ม ไม่มีใครตอบ พวกเขาเพียงแค่เงยหน้าขึ้นมองผู้กองพฤกษ์และจ่าสมศักดิ์ด้วยแววตาที่ไร้ความรู้สึก จู่ๆ ผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มก็กระซิบออกมาด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่า พวกเราคือเงา เงา ผู้กองพฤกษ์ทวนคำ ใช่ เงาที่ไม่มีใครมองเห็น ชายชราคนหนึ่งในกลุ่มพูดเสริม พวกเราคือชนเผ่าเร่ร่อนที่อาศัยอยู่ในป่านี้มานานนม แต่เมื่อไม่นานมานี้ พวกเราถูกขับไล่ออกจากพื้นที่ ถูกคุกคามจากคนภายนอกทำให้ต้องหลบหนีเข้ามาในป่าลึก พวกเขาเล่าเรื่องราวของตนให้ฟัง เขาคือชนเผ่าโบราณที่อาศัยอยู่อย่างสันโดษ และมีความเชื่อเรื่องการอยู่ร่วมกับธรรมชาติมานานหลายศตวรรษ แต่การขยายตัวของชุมชนภายนอก การบุกรุกป่าไม้ทำให้แหล่งทำมาหากินของเขาถูกทำลาย จนต้องหลบหนีเข้ามาอยู่ในป่าลึกใกล้กับวัดป่าสัก พวกเขาไม่มีอาหาร ไม่มีที่พักอาศัย หญิงคนเดิมกล่าวต่อ พวกเราจึงต้องเอาอาหารจากวัด พวกเราไม่ต้องการทำร้ายใคร เพียงแต่หิวโหยและไม่มีทางเลือก แล้วเรื่องราวของเงาที่ลอยได้และสารเรืองแสงล่ะ พวกเขามีความสามารถพิเศษบางอย่างที่สืบทอดกันมา ชายชรากล่าว